พี่ย่ำสาวๆครับพี่น้องเอฟซีแฟนครับคนสองปลาสุขุมสุขคนงว่าทีเป็นชาวไทยชาวเล่าชาวต่างประเทศมีโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังใจให้คนสองปลาพี่น้องอกกันบรรยากาศฝนตกๆพี่น้องเอ้ยมื่อนี้มาเลาะล่าเห็ดปวกคือเก่าล้วรวมรุนทางกับแยกเกตขึ้เก,ดดเกาพี่ชายนะพี่น้องลุยน้ำกันเก็บเห็ดปวกพี่น้องติดตามน้องปันไป็นเงี้ยวๆสีมานบอยเห็ดปวก ไม่เกตพออ่อแหละมูน้นึงพี่น้องหมู่ว่านจูมเนาะหมู่ว่านจูมอยู่มู้นกามาอยู่เดอ้อพี่น้องอแต่ว่าบริษัทท่ามผิดไปพี่นอ้องบ้างฝนตกพี่น้องอันนี้ก็ยังหยาดทายเอาพี่น้องเอ้ยฝนตกคือกันโอ้ยงานกับเมื่อยแล้วนอนเร็วบรได้เดอ้อมวันนี้เ <c oughs> มื่อสองเมื่อพันมาหลายอีนีพี่น้องเฮดจะวัดสา,ามารถทายถ้ำได้มาถูกเมื่ออยู่ ฝนตกลงไว้อันนี้ยังแงะอยู่อันนี้ก็ตกคือเก่าฝนก็ได้แล้วก็สิพยาามบื้นเห็ดพี่น้องโอ้ยุ้มมีอีกตัวล่ะเนอะสิกุ้มกับมีเนาะกุ้มงามแหฮงเออมีงัก่มาเมทั้งบานล่ะพี่น้องว่าอันนี้ก็ฝนบ่ตกห้ามงามฝนตกค่ามันไม่ได้เป็นคือเห็ดเฒาเลย จูมื่วานก็ติคากนาไหนเนาะอ้ยดอกเนาะบิ๊ขนาด้อเลยีเรากำลังะจูมันพี่น้องลองจูมยงมเลยี่เราสัจูหมื่วานจังสิเนาะแลยางข้างไหนมันก็บตัวพี่น้องเอ้ยุดเบา่อยเออนต้นไม้ อ่านี่ยอมนึงพ<อ>ี่น้องอหลายคา,าเคสหัวปีนี่เหมืองามๆผัดฝนตกเจ็ด,ดบ่ไใดสิบหาสิบพกเนาะสิบหาสิบพกวันที่สิบหาสิบพกถี่ผ่านมาปุ้ยง,งามครับพี่น้องเห็ดแต่ว่าถ่ายคลิปบ่ได้ฝนตกเนาะบานใหญ่พี่น้องจูมนี่ไฮเก็อีหยังเลยจ,จูมตทำจูมกับบ่ไใดผ่อกันมาพ่อตอนบานนี่แหละ ผ่านกระแสบุือเกาเฮ็ดบวกเอานเนา้อผีน้องงามยุตัวนี่กําลังงาะพีน้องเลยมันเป็นเฮ็ดฝนห่มมันเป <โห S 1> ็นบานเร็วเถาเร็วเมื่อื่นกับที่พ่อได้เล่มยุ่มันห่างไกลพะโลเหน,นอมาเมื่อื่นห้าเฮ็ดดอก อเออมีย้อมนึงพี่นอ้องเรือปล่าปังห้อยเดือ,องามเลยได่นมือรังไงงามเดียวงามเดียวนหลายพี่น่องเอ้ยตกถูกมือมือเด้กระห้ำกันขนาดสี่สิบเจ็ดได้เนาะมั้อ เยสตุลาคมพี่น้องโชคดีครับฝนโอ้ยดอกดอกเงี้ยจุ่มได้จุ่มกินึงนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวด็ประมาณเอาทั้งบานเอาทั้งจุ่มหมดเลยเมื่อวานบอเอาเลยพี่น้องบานคัดจุ่มอย่างเดียวเมื่อวานเดี๋ยวบระเทศไทยขีดฝนตก ถึงบ้านเก็บไปกระถิ่มเพรฝนห่อมันฝนโม่นึนนงเขาก็ะต่ายเลยบ่ออู้อออหูเนาะหมูว่านมันหลายะก็เลยพากันโมเห,นหน็นเนาะหมูว่านนี่มันเห็ดหลายแห่งเด้วยวบ่คอยสนบนในเห็ดบานหมูว่านโจ,ม,ม,นม,จมอยู่เด่นหมูในโจมหมูว่านไม่ได้โจมอยู่ มยางหลายคนบ้านหมงแข็งอยู่บ้านแดงจุมงม่มเลโออ้เห็นนฮน เดี๋ยวจมนึ่งโอ้ยฝนจะเป็นห้ามเจ้าเนาะมเดี๋ยวจมหนึ่นงเอาเกลียบเกืลีบบยบต้นนี้พี่นอ้องอ่ะหลุ่นไปเรื่อยๆเด้อ,อพี่น้องเลยอ้าบานกับเอาไปหนึ่งพี่น้องหนึง่งดอกบานนี่ หนึ่งดีๆแล้วก็ไปเห็ดแหนมแหนมเห็ดปวกแฟบๆมาจองตัดหรือเนาะเอาไว้แต่ันเป็นเสือปีระก็ถึนกำเหน่งท่อตก็หากมันเอาไปก็ก<อ>ินบ่ได้ดอกหากมันเราไปกินาตัดจังสีมันก็นยังมีเสืออยู่เด่น อ้าพี่น้องทีมงานที่พักกันขามหนา,ามมก้าขามมาหนิขามไหนบี่น้อฟังทั้งนั้นเทด็ดปวดไลายไรแต่ว่าที่ขามนาำเลย่ะ พี่น้องขอดอกย่างงามเลยบาทนี่ปูนพวกภูเขาเนาะรังผู้อุ้ยบ่งงามจังเลยอ้ยเนี่ยเจ้าเอากันหนึ่งกันอ้ยเนาะงามแม่อ้ยผีถอดเราบ่ได้บ่ได้เนาะอุ้ยผีน้องเลยเผีถอดแนวนี่นี่สูตายอยู่เดี๋ยวเด้อออกกันให้เขาถือของกัน คุณบ่แต่งรอหาออกไปทวนละดอกงามอยู่บ้านงามมากน่านเห็นแล้วบ่น่านโอ้ยงามมากหาใจเย็นๆแถวนี่มองดอกงามๆนี่โอ้ยเนาะไปเร็วแต่ทายไทยไทยเมื่อก่อพองามเพื่อการตีนเลย เบิร์พี่น้องไปโฮมไหม่บะเนี่ยแต่พี่น้องวูนนี่มุมเหมิดแน่เด้อพี่น้องมาเนี่ยอ้าวงามงามงามอยู่น<ห>้อง<ห>เป็นมโม<ห>เป็นโมเป็นมมโม<ห>พ,พี่น้องเอง้ย<ห>ออกคักยูคักยูเฮ้ยบาบูาดาเลยงามแหงดี มีเต็มงามพี่น้องเฮ้ยเ่รโอ้ยโจโอ้ยเหม่อ้ยอ้าวด้ยอ ามาันอยู่เราพี่น้องมันอยู่รวมเดินทางนทำกันไปเรื่อยๆพี่น้องก็โคนซองปลากำบรรยากาศคืมๆเลยการหล่าเฮ็ดพวกห่อทีมเขามีไอเ,เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องทั้งบานทั้งจุ่มทั้งงะงนี่ละพ่อบ่อละไปเก็บอยู่คนซะหนูเหน็นมันเมาตาไปตออาออเอาจุมนี่กะพ่อเอ้าย่างงามพี่น้อง มากันหลายคนอยู่พ,พี่น้อง,สงอเสียงบอกกันเซลล์อยู่มากันซีหาคนเด้อหน่องรวมเดินทางกับคนสองปลามาเนี่ยคือสีมันแน่ซุกพนอยู่เราพี่น้องอองามเนาะงามพอดีพอดีแกงเนี่ยนี่ฟ้ามันตกอือ เอ้งามจัดมีเอานีกับพ่อเนาะอ้าวงามอ๋อมาอนอยู่พี่น้องพี่น้องงุ้มพี่งามเนาะกัพ่อยังดี่ก็โอ้โอเคอยู่พี่น้องเลยมันสีมานหลังเขาไงวะแถวตีนเขามันเสาเบิดแหละพี่น้องเลยจะดอกเปื่อยๆล่ะ ออกมาหลายเมือแล้วสามสี่เมือแล้วนี่ว่าออกเคงอยู่ยได้วอองวดแง่ออกพากิลีปีนีิอ,ออกหล่นแผ่นดินคือเขาว่านล่ะแักรอบหรอปุ๊หลายรอบปีนิพีนยัแอ๊บยุ้ยน้องออกปลาไม่พุ่งเด้อพี่น้องเลยออกตามปลาไพพี่น้องปลาไพปลาพุ่ง น้าพี่น้องมาตรกันหลายคนอยู่พูนงัดเป็นงดังดงดังดเป็นงัดเอ้างัดเป็นญาติพี่น้องบ้นงงานานี้งานกับน้องงัดวะอัดแต่เพราะสันแะ่หนอหกจะข้าวทุกไทอยู่คนละโอ้งามจระดอกกระลังพอดีเลยพี่น้องพี่น้องอบบพ่อยุ่มงามเลยบ้านนี้พูน เรากำลังงามๆเลยเอ้ยเนาะอ,ออกคาดออกแน่เฮ็ดหัวปีนออกอุบาทเนาะโอ้ยตรงเน,น,นี้ยปีนนี่โอ้โหเฮ้ยเนาะ ทีมงานกับใส่ไฟใส่มันเลยพี่น้องคุณงานพนหยาดปอถามหยาดกันถามหยาดกันมันห้ายอยู่เขาพนหยาดพยานต้องต้องคอยไปหยาดมูหอดคอยเก็บรถคอยหยาดมได้ปะมูหยาดเขงพนหยานพนยานต้องคอยหยาดมูเนาะ มากันไล่คนกับมวนอยู่พี่น้องเก็บเอาเมื่อหัวมมวลไอ้พวกเราแบ่งกันเก็บหมองและย้อมพี่น้องเอ้ยแบกันเก็บไปใส่รอกสองโลเนาะโอ้ยได้แล้วเนาะสองโลรถทุกคนปานนี่โอ้ยฝนก็หน่อยแ h ẹ ๆอยู่เฮ้ยโอ๊ยนองงามเนาะ ดอกนึงไห็นบ่เฮ้ยนั่นละในปลายมือนั่นโอ้หหักไหมอ้าวเบิดพี่น้องยอมนี่สามดอกน้อยอยู่นี่เออดีแค่ยิ่งอ้าวเด้เรื่อยๆอยู่พี่น้องย่างไปเรื่อยๆพอเรื่อยอยู่ โอ้ยเด้เศ้าเด้อพี่น้อง,เอ,งเอ้ยฝนตกฝนกระตกพี่น้องเอ้ยนั่นพี่น้องเมืองตายายเกตเก็บไปเก็บมาสิเต็มแล้วตัวนี้เฮ็ดงามเด้อพี่น้องเฮ็ดงามสิขัดมาใส่ตายายเกตตัวเฮ็ดขี่ลายอยู่ตาผมยังบนท่านปาบนใ้เฮ็ดขี่ลายเอารวมเดินทางไปทำกันเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องปลายังอีกหลายตาบ่ท่านเต็มอยู่พี่น้องในี่สุดก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิปเลยพี่น้องบานี้ ทีมงานพักกันเมื่อยละ่ะพี่กับบ้านล่ะพี่น้องเดี๋ยวสรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเทตายเด้อพี่น้องได้หลายบ่นี่คือเฮ็ดเทตายพี่น้องตาจะเกล็ดเป็นเฮ็ดคัดพี่นออ้องดอกงามๆนุมน่มๆกระมานอยู่พี่น้องเกือบเต็มตาส่วนดอกว่างงามอยู่ตาผมที่เป็นเฮ็ดเถาเฮ็ดเหลือดเลือดเฮ็ดเถาแน่แต่ยังใด้ได้อยู่พี่น้องนี่ สรุปมานอยู่พี่น้องมานอยู่มานซ้ำหนึง่งอยู่ต่อปรไรพี่นอ้องพายู่เขาฝนตกอาละพี่ละน่องกับบานกันเด้อพี่น่องบานนี่พอกันคลิปต่อไปผมละืันนี้ว่าเฮ็ดคลิปเงีวก็เฮ็ดบ่ไหลพี่นอ้องพายู่เขาฝนตกฝนก็มาเป็นบาทเป็นบาทอยู่พอกันคลิปต่อไปสำหลพี่น้องื่นชอบวิดีโอเลค์ซอยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากค้นสองปลาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สำนี้สักก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลท์ทุกแช่ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนท์ทุกกําลังใจพี่น้องอก่อนคลิปต่อไปมือไม้พี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนี้สักก่อนพี่น้องสวัสดีครับ